สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR ผม วันนี้ผมมีรถอึดถึกทน ราคาถูกๆ เบาๆ สภาพดีๆ มานำเสนอกับพี่น้องชาว เอฟ ซี IZE USED CAR หนึ่งคันนะครับผม คันนี้นะครับ แบรนด์จาก Toyota Toyota Corolla Altis ตัวท็อปสุด หนึ่งจุดแปด ตัว G มือเดียวป้ายแดงออกห้าง ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ยางนะครับ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาปีนี้ด้วยนะครับ Bridgestone ทั้ง สี่ เส้นนะครับผม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ต้องมี สองถึงสาม ปี เฉพาะยางก็ต้องมี สองหมื่น บาทนะครับผม เป็นรถเทิร์นโชว์รูมนะครับ ลูกค้าได้รับรถป้ายแดงก่อนปีใหม่นะครับ จึงนำมาให้พวกเราได้ใช้งานกันนะครับ คันนี้มีความพิเศษนะครับผมครับผม ภายในเป็นเบาะหนัง เบาะคนขับหายากนะครับ ที่จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะคนขับเป็นตัวปรับไฟฟ้านะครับผม บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำไม่เคยติดแก๊สนะครับ แล้วก็เป็นตัวท็อปสุด มีม่านหลังแบบดึง ภายในตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน สิ่งที่ข้อด้อยสำหรับคันนี้นะครับ บอกเลยว่าข้อด้อยสำหรับคันนี้ไม่มีเวลาเก็บให้จริงๆครับ จะปีใหม่แล้วขายกันขายตัดกันไปเลยนะครับ มีมีเพียงแค่สีสันที่มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับ แต่ไม่มีชนหนักนะครับ รอยถลอกปอกเปิก รอยแดดเลียเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาไปเก็บสีทั้ง สามสี่ ชิ้นก็สวยงามแล้วนะครับ หรือถ้าไม่อยากเก็บก็ไม่เป็นไรยังใช้งานได้ดีนะครับ ผมสามารถขับขี่กลับบ้านปีใหม่ไกลๆได้สบายๆออติสเป็นรถที่อึดถึกและทนนะครับผมนี่นะฮะอะไรไม่แพงแล้วก็ไม่จุกจิกนะครับผม เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมเกียร์เปลี่ยน smooth ช่วงล่างนิ่มเงียบไม่ดังนะครับผมเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้านะครับผมภายในเป็นเบาะหนังหนังยังอยู่ในสภาพที่เรียบเรียกได้ว่าเรียบร้อยดีๆมากๆเลยนะครับผมหนังไม่มีขาดไม่มีย่นไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับผมสวยงามจริงๆนะฮะภายในสวยงามนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ออติสตัวท็อปนะครับผม นิ่มเงียบนะครับ เบาะหนังยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานด้วย รุ่นนี้นะครับเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ จะมีม่านหลังแบบดึงนะครับ และเบาะหลังนะครับ สามารถพับลงมาได้นะครับ สามารถพับลงมาได้ ยัดของจากด้านท้ายสัมภาระลงมาใส่ในห้องโดยสารได้สบายๆเลยนะครับผม กุญแจมีมาทั้งหมด สอง ดอกนะครับผม นี่นะฮะ กุญแจมีมา สอง ดอก มีรีโมทมาให้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ สีสันก็จะมีแดดเลียบ้างนะครับ ได้บางๆเดิมๆนะครับผม ตัวรถสวยงามนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่นะฮะ ฝาเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงาน ยางอะไหล่ต่างๆ แม่แรงมีมาให้ครบ หลุมอะไหล่สวยงาม ไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ได้ยางไปก็คุ้มแล้วนะครับผม นี่นะฮะ รถขายในราคาแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับ จัดไปเลยนะครับกับออติสปี สองพันห้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์แล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับ อยากให้ตากล้องมาช่วยแผ่น ด้านในตัวรถนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับ ไมล์วิ่งมา สองแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าไมล์น้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับ อายุรถนะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับ ปรับข้างไฟฟ้า ไฟหน้าเป็นแบบออโต้ สามารถเร่งระดับไฟได้ด้วยนะครับ และที่ผมบอกนะครับ เบาะนี่นะฮะ เบาะเป็น แบบปรับไฟฟ้าที่ฝั่งคนขับนะ หายากนะครับ ในออติสอันนี้เดิมจากโรงงานเลยนะครับผม เป็นตัว หนึ่งจุดแปด เป็นตัวท็อปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องนะครับ คานเดิมจากโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับ เพจเดิมนะครับมอกอยู่ครบนะครับ ไม่ไอไม่ควันนะครับผม นี่นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล สามารถขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับ ฝากระโปรงก็ฝาเดิมนะครับ นี่นะฮะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผม หลักหมื่นเท่านั้นได้ตัวท็อปนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผม แล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นขั้นบันไดแบบรถรุ่นปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานครับ แอร์เป็นแบบออโต้ด้วยนะครับ แอร์นี่เย็นมากเลยนะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับผม แนะนำนะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับผม มีเพียงแค่สีสันที่มีริ้วรอยบ้างเท่านั้นนะครับ แต่อย่างอื่นจบนะครับ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำนะครับ มีแอร์แบ็กที่ฝั่งคนนั่งข้างและพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบไม้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เจ้าของน่าจะหุ้มหนังมาใหม่เนี่ย สภาพยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับผม ใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ซีเรียส ไม่คาดหวังเยอะ คุณมีรถยนต์ใช้งานแน่นอน ในราคาที่ถูกและได้เป็นตัวท็อป ได้ปี สองพันห้า นะครับ หลักหมื่นเท่านั้นนะครับผม ปกติเราขายกันแสนต้นนะครับ แต่คันนี้เราขายในราคาแค่หลักหมื่นนะครับผม ใครที่อยากได้รถกลับบ้านอยากได้รถใช้งานปีใหม่นะครับ เอาไปนะครับ จัดมาให้แล้วนะครับ นี่นะฮะ คันนี้ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับ กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรี ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ โดยรวมเช็คงานเช็คการใช้งานการขับขี่ให้นะครับ ขับขี่โอเคนะครับ นิ่มเงียบ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม เดินทางใกล้ไกลปลอดภัยแน่นอนนะครับ วิทยุเดิมจากโรงงาน รถทุกอย่างไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ยางก็ได้เป็นยาง Bridgestone ทั้งสี่เส้นปี ยี่สิบสาม นะครับ เฉพาะยางก็ต้องมี สองหมื่น บาทนะครับผม เอาไปในราคาหลักหมื่น ผมจัดให้เลยนะครับ เห็นคลิปแล้วชอบถูกใจรีบจัดรีบจองนะครับ โทรได้โทรเลยนะครับ มีบริการส่งทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ แม้แต่ปีใหม่เราก็ส่งนะครับผมนี่นะฮะ หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากกันไว้ด้วยครับ กับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตัว G มือเดียวป้ายแดงออกข้างไม่เคยติดแก๊ส เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับผม ได้เป็นตัวท็อปเบาะคนขับปรับไฟฟ้าไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผมนี่นะฮะตั้งแต่ขายรถมาเจอเบาะคนขับปรับไฟฟ้ามาแค่สามคันนะครับคันนี้เป็นคันที่สามนะครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ